ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ วันนี้ก็ผมจะมา ให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมนะครับ วันนี้ก็คือวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับ 14 พฤศจิกายนแล้วนะครับ ก็ ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ ครับทีนี้วันนี้ผมจะมา พาท่านผู้ชมมาดูมาชมนะครับ ปลูกผัก คือกะหล่ำปีครับ อันนี้คือกะหล่ำปีกะหล่ำปีกับผักกาดขาวลุยนะครับ ผักกาดขาวปีก็ บางคนก็เรียกผักลุยนะครับผักกาดขาวปีนะครับ อันนี้คือ กะหล่ำปีนะครับ คือกะหล่ำปี ก็เปื้อนนะครับเพิ่งรดน้ำที่ผมหว่านเมล็ดนู้นบนนู้นก็คงจะเห็นนะครับ เห็นฟางนะครับ ที่ผมหยอดเมล็ดไป เมื่อ3 วันนะครับ ก็ได้3 วันละนะครับ ก็ยังไม่แตกนะครับ ก็น่าจะประมาณ5 วันนะครับ ก็เพิ่งจะเริ่มเห็นแตกนะครับ ก็กว่าจะโผล่ฟางก็อีกประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือผักกาดขาวลุยนะครับ ผักกาดขาวลุย ลุยหรือว่า ผักกาดขาวปีนะครับ ผักกาดขาวปี ผมก็ speed เต็มที่เลยนะครับ speed เต็มที่เลย หวังว่าจะให้ทันปีใหม่นะครับ ไม่ทราบว่าจะทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนี่ยนะครับ นี่ก็กลางปีกลางเดือนแล้ว กลางเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับ ก็เหลืออีก ประมาณเดือนครึ่งเดือน12-13 วันนะประมาณนั้นนะครับ ผมก็ speed เต็มที่เลย ก็เหมือนที่ผมเคยได้พูดได้บอกไปแล้วนะครับ ปีนี้ฝนมันตกดีนะครับ ฝนตกดี ตก ฝนดีฝนมาดีท้ายปีนะครับ อันนี้ก็คือกะหล่ำปีนะครับกะหล่ำปี หนึ่งถาดเนี้ยนะครับ จะมีอยู่105ต้นนะครับสำหรับกะหล่ำปีนะครับ105ต้น นะครับ105ต้น หนึ่งถาดอย่างเนี้ยนะครับ ส่วนเป็นผักกาดขาวเนี้ยนะครับผักกาดขาวลุยเนี้ยนะครับ ถาดเท่ากัน แต่หลุมไม่เท่ากัน อันนี้หลุมเล็กนะครับ จะมีอยู่200ต้นนะครับถาดนี้200ต้นนะครับ ถาดนี้200ต้น ทั้งหมดที่อยู่บนรถนะครับ ก็ 6,100 ต้นนะครับ 6,100 ต้นทั้งหมดนะครับ กะหล่ำปี20 ถาดนะครับกะหล่ำปีนะครับ20 ถาด20 ถาดถาดหนึ่งอันเนี้ยนะครับ มีอยู่105ต้นนะครับ105ต้น นะครับ ส่วนผักขาวจะมีอยู่200ต้นนะครับ นี่คือวันแรกของปีนี้นะครับ คือฤดูกาลของปีนี้นะครับ ซึ่งปกติก็เหมือนที่ผมเคยพูดที่หยอดเมล็ดไปแล้วนะครับ บังเอิญปีนี้ฝนมันดีท้ายปีนะครับ ก็ต้องปลูกล่าไปนะครับ ปกติมันก็ เดือนพฤกไอเดือนตุลาก็ประมาณนี้แล้วนะครับ ประมาณนี้แล้วถ้าปลูก อยู่บนดินอย่างน้อยก็ปานนี้แล้วนะครับ ครับ เนี่ยนะครับคือข้อดีนะครับ ข้อดีที่ เพาะถาดนะครับเนี่ยรากเขาจะออกมาอย่างนี้เลยนะครับ อัตราการรอดนะครับ ผมให้ 95% เลยนะครับ ให้ 95% เลยเนี่ยครับ มันจะมีรากอย่างนี้นะครับ แต่ก็ต้องใช้เวลา <laughs> ก็ต้องเสียตังค์นะครับ แต่มันก็ไม่ได้เสี่ยงเหมือนกับที่เราไปหว่านในดินนะครับ ถ้าหว่านในดินเนี่ยนะครับ โอกาสที่ เรามาปลูกเนี่ยรากมันขาดนะครับ โอกาสที่มันจะตายก็มีเยอะนะครับ อย่างน้อยก็ร้อยต้นนี่ ก็อย่างน้อยก็ประมาณ 20 ต้นได้นะครับที่เขาจะตาย แต่ถ้าอย่างนี้แล้ว ผมให้ 95% เลยนะครับ จะว่าร้อยก็ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าโม้ไปนะครับ แต่ถ้าปกติก็จะว่าร้อยได้เลยนะครับ คือ ถ้าเพาะถาดอย่างนี้นะครับ เนี่ยคือข้อดีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับ เริ่มแรกของปีนี้เลยนะครับกะหล่ำปี กับผักกาดขาวปีนะครับ ปีฤดูกาล ปี 2566 นะครับ ครับนี่ก็เป็นเวลา3 โมงแล้วนะครับ คงไม่เสร็จได้สักครึ่งมั้งนะครับ ลูกจ้างก็หายากหาไม่ได้นะครับ ก็ลูกจ้างก็ แก่เฒ่ากันหมดแล้วนะครับแทบจะไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ถ้าใครรับก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีนะครับ ปลูกผักเนี้ยนะครับ ก็เย็นนึงนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่บ่าย 3 โมงนะครับบ่าย 3 โมงเริ่มปลูก ก็ไปเลิก5 โมงเย็น 17:30 น.นะครับ5 โมงครึ่งนะครับ200 250นะครับถ้าไปเลิก6 โมงจะ300นะครับป่านนั้นยังหาคน จ้างไม่ได้เลยนะครับ ไปหาลูกจ้างยังไม่ได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นต้องปลูกเองนะครับ ลูกจ้างไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ก็ปลูกเองนะครับ ครับในเมื่อปลูกแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ละล็อกเนี่ยก็ ประมาณ400กว่าต้นนะครับ ประมาณ400กว่านะครับ วันนี้ก็ไม่เสร็จนะครับ วันนี้ก็ไม่เสร็จเย็นแล้วนี่ก็5 โมงแล้วนะครับ5 โมงเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็จะมาอัปเดต เฉพาะเย็นวันนี้ก่อนนะครับ จะมาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่ขาวๆนี่คือปูนขาวนะครับ ปูนขาวผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็ไปย้อนดูเอานะครับ ผมได้ปล่อยคลิปลงไปแล้วนะครับ ประโยชน์ของปูนขาวนะครับ ก็ผมปล่อยไปก็น่าจะประมาณสัก ได้สัก5 วันหรืออาทิตย์นึงเนี่ยนะครับ ไปดูรายละเอียดตรงนั้นนะครับ อันนี้ผมใส่ไม่พอนะครับ ผมเลยมาใส่ใหม่นะครับ ปกติผมใส่แล้วผมก็คาดกบเลยนะครับ แต่วันนั้นผมเอามาไม่พอ นะครับ เดี๋ยวก็จะรดน้ำก่อนนะครับ เพราะว่า เย็นแล้วเดี๋ยวเขาจะได้ฟื้นตัวนะครับ ครับนี่ก็คือรดน้ำนะครับ คือรดน้ำของผมนะครับ ผมก็ใช้สายยางนะครับใช้สายยางนี้ล่ามนะครับ ใช้ฝักบัวรดนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ผมใช้สายยางล่ามเอานะครับ ผมใช้สายยางล่ามนะครับ นี่คือการรดน้ำของผมนะครับ สายยาง ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คือการรดน้ำหรือให้น้ำนะครับ รดวันละครั้งนะครับ รดวันละครั้ง ครับนี่คือการรดน้ำหรือคือการให้น้ำของผมนะครับ ครับก็รดอย่างนี้ประมาณนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็รดอย่างนี้นะครับ รดตอนไหนแล้วแต่ว่างนะครับแล้วแต่ว่างว่างตอนไหนผมก็มารดตอนนั้นนะครับไม่ว่าเช้าว่าเย็นนะครับ แต่ทางที่ดีถ้าหน้าหนาวเงี้ยอากาศหนาวนะครับ รดช่วงเช้าจะดีที่สุดนะครับช่วงถ้าอากาศหนาวๆนะครับจะเป็นการล้างน้ำค้างเขานะครับ เพราะน้ำค้างเค็มนะครับ น้ำค้างเค็มเนี่ย มาทำให้ ก่อการเกิดโรคง่ายนะครับเกิดโรคได้ง่ายจะล้างน้ำค้างเขา ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีเวลาว่างก็รดประมาณสัก2 โมงนะ2 โมงเช้านะครับ8 นาฬิกาเนี่ยนะครับตอนเช้า รดประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งนะครับ เดือนมีนาเมษาผมจะรดตอนเย็นนะครับ ทำไมถึงเปลี่ยนผมมาเปลี่ยนรดตอนเย็นคือว่าต้องการรดตอนเย็นเนี่ย ตอนนั้นหน้าแล้งรดตอนเช้ามันจะแห้งหมดนะครับมันจะแห้งตามตูดไปเลยนะครับ เพราะ รดตอนเย็นเนี่ยมันจะอยู่ได้นะครับ ถ้าหน้าแล้งมากๆนะครับ นี่คือการให้น้ำของผมนะครับ ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ มีความคิดเห็นยังไงก็ ฝากความคิดเห็นไปท้ายคลิป เลยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีแค่นี้ สวัสดีครับ